สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่าย วันที่ 24 มิถุนายน 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะวันนี้หุ้นจีน VIP ใจทำให้นะคะ ทุกคนเวลาใจเหลือใจก็เลยได้ทำให้นะคะ แต่ว่าวันต่อไปใจก็ไม่ทราบว่าจะมีเวลาทำให้ไหมนะคะ ถ้ามีเวลาใจจะทำให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มือเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ ทุกคนคือการเจาะเด่น วิ่งลูดแต่ละรอบเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อเลขเด่นประจำวันกะมีเข้ามีหลุดคือกันพี่น้อง แต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เราไปดูวันที่ 23 ก่อนนะคะ ทุกคนคะส่วนคู่ที่ใจจับให้นี้ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขวันก่อนและเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดคือกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 23 นะคะใจให้เด่น 0 และ 9 มา 3 9 8 0 9 นะคะ ทุกคน มาทั้ง 0 และ 9 เลยนะคะ ทุกคน 9 มา 2 เด้งพี่น้อง 98 90 09 รอบบ่ายจะให้ 7 และ 6 หลุดนะคะ ทุกท่านมา 4 9 3 3 9 พี่น้องคะ9 รอบเช้ามาอีก 2 เด้งนะคะ ทุกคนรอบบ่าย 7 กับ 6 หลุดพี่น้อง เอาเลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 ก็ยังหลุดนะคะ ทุกคนจีนวีเพราะว่าวันเสาร์ก็หลุดนะคะ พี่น้องหลุดมิดจัดเลยนะคะ ทุกคนวันเสาร์วันอาทิตย์มาเข้านะคะ ทุกคนแต่ว่าวันจันทร์ก็ไม่สามารถทราบได้จะเข้าจะหลุดพี่น้องมาลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 24 นะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณได้ใจได้อยู่ที่เด่น 8 และ 7 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 8 6 8 2 8 3 8 9 8 0 8 7 7ค่ะ 7 7 7 2 7 6 7 3 7 9 7 0เด่นรอบบ่ายค่ะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่7และ6วันนี้7เบิ้ลนะคะทุกคนตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันพี่น้อง7นะคะ78 76 72 77 74 79 6ค่ะพี่น้อง68 62 64 69 63 60ค่ะ ประมาณนี้พี่น้องมาดูค่ะ คู่ตัวเด่นค่ะ8 7 7 6 8 6 8 7 7 7 7 6 7กับ6รอบบ่าย78 76 78 77 78 76 77นะคะ6ก็68นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดู เลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ2กับ7นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น82 87ติดคู่ตัวเด่น87 78นะคะ7ค่ะ72 77ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วยนะคะทุกคน77 7กับ6รอบบ่ายและ2กับ7เด่นประจำวันเป็น2 7 2 7 7ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันและคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน6ค่ะ62 67ติดคู่ตัวเด่น67 76เป็นจังใดพี่น้องมักบ่ค่ะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง มักก็ตามได้เด้อพี่น้องค่ะบ่มักกะพานคือเก่าล่ะพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะใจหาสถิติจากตัวเลขเมื่อวานนี้ และเลขเด่นประจำวันวางไว้ให้นะคะท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนหุ้นใจก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะทุกคนวันเข้าวันหลุดเด้อพี่น้องเด้อเพื่อใจไว้เจ็บน้ำเหมือนเด้อค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ วันที่ 24 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันหมานสุขูสุขคนด้วยพี่น้อง สวัสดีจ้า